สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่วัดห้วยตะโกนะครับ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านห้วยตะโก ตำบลพะเนียด อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนี่เองนะครับ วัดนี้ถือเป็นวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งนะฮะในจังหวัดนครปฐมนะครับ ไม่พบประวัติความเป็นมาที่แน่ชัดนะครับ เท่าที่ทราบก็คือว่ามีการระบุว่าตั้งวัดเมื่อพศสองพันสามร้อยสี่สิบสอง นะครับ ถือเป็นวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งเลยนะฮะ บริเวณรอบวัดนะครับก็จะสร้างโดยใช้วัสดุที่เป็นลักษณะของศิลาแลงนะครับ ทั้งตัววัดแล้วก็ตัวพระอุโบสถนะครับ แล้วก็อาคารต่างๆโดยรอบของวัดนะฮะก็จะใช้เป็นวัสดุที่เป็นลักษณะเขาเรียกว่าศิลาแลงนะครับ มีความสวยงามแปลกตานะครับ บริเวณรอบๆพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีรูปปั้นนะครับของสัตว์ชนิดต่างๆนะครับ ซึ่งแตกต่างจากที่เราเห็นทั่วๆไปนะครับ สัตว์ที่อยู่โดยรอบนี้นะฮะก็จะเป็นลักษณะเหมือนสัตว์ป่าหิมพานต์นะครับ ก็จะมีรูปลักษณ์รูปทรงแปลกตากันไปนะครับ โดยรอบของวัดนะครับ ก็จะมีความสงบร่มเย็นนะครับ มีมนต์ขลังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เอ่อเราอาจจะไม่ได้สัมผัสจากที่วัดอื่นนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นที่เนี่ยนะครับ ก็จะมีบรรยากาศที่ดูแล้วมีเอ่อมนต์เสน่ห์ที่มีความเข้มขลังนะครับ ไปในตัวด้วยเลยนะฮะ เข้ามาภายในพระอุโบสถนะครับ ก็เราจะพบว่าข้างในเนี่ยจะประดิษฐานพระประธานนะครับ ก็จะเป็นพระประธานปางให้พรนะครับ เป็นพระประธาน เอ่อ นั่งนะครับ ปางให้พรนะครับ ภายในก็จะมีความสงบร่มเย็นแล้วก็มีความสวยงามนะฮะมากทีเดียวเลยนะครับ ภายในพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ เราจะเห็นได้ตั้งแต่เราก้าวเข้ามานะครับ เราจะเห็นประตูนะครับ แกะสลักลงรักปิดทองนะครับ สวยงามนะครับ พื้นของพระอุโบสถแห่งนี้ก็จะเป็นพื้น หินอ่อนนะครับ ทำให้ข้างในเนี่ยมีความเย็นมากเลยฮะ ตอนที่ผมเข้ามาในโบสถ์แห่งนี้ก็ประมาณบ่ายโมงนะครับ ซึ่งข้างนอกร้อนมากนะฮะ แต่ว่าเราเข้ามาข้างในเนี่ยร่มเย็นมากนะครับ นะครับ ด้านเพดานนะครับ ก็ ประดับไฟไว้สวยงามนะครับ แล้วก็ตรงกึ่งกลางนะครับ ก็จะมี พระประธานนะครับ ประดิษฐานอยู่นะครับ โดยโดยโดยรอบนะครับของพระอุโบสถแห่งนี้นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับ แล้วก็สงบร่มเย็นมากเลยนะฮะ เนื่องจากว่าวัสดุส่วนใหญ่ที่ใช้นะฮะ ก็จะเป็น หินอ่อนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นผนังนะครับ รวมแม้กระทั่งเสานะครับ ของโบสถ์ก็จะเป็นหินอ่อนนะฮะ บริเวณด้านหน้าพระอุโบสถนะครับ ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ ก็ในนี้ก็จะมีปลานะฮะ ท่านที่มาเยี่ยมชมวัดนี้ก็สามารถเอาอาหารไปให้ปลาได้นะครับ นะครับ บรรยากาศโดยรอบของวัดก็จะมีความ สวยงามนะครับ แล้วก็สงบ ร่มรื่นด้วยนะครับสำหรับคนที่ชอบแนวนี้นะครับ มาไหว้พระสวยๆนะครับ แล้วก็มาชมบรรยากาศ สวยๆก็ลองมาชมที่วัดแห่งนี้ได้นะครับ ก็อยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่ที่นครปฐมนี่เองนะครับ ก็ ลองมาดูกันนะครับสำหรับคนที่ ชอบนะครับ ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะพามาชม วัดหรือสถานที่แปลกตาเอามาฝากกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ